You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close.
Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick.
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that?
That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Mm.
Take Lenny with you. He can bring her back when you find her.
Lenny, Limp Dick, triple my fee.
สวัสดีครับพบกับผม MILLKUNG นะในรายการ MILLKUNG ทีวีในช่วง MILLKUNG Cast Gaming นะครับ ตอน นี้เราก็มาอยู่
Now, since every cop in Chicago's hard on your ass,
กันใน Hitman Absolution part ที่สามกันแล้วนะ
the safest route to the Vixen Club
ครับ โอ เคครับ
should be through the tunnels
ตอนนี้ผมก็ได้ อยู่ใน
next to the Roxy.
ขั้นที่
Good luck, Holmes.
อยากเอ่อทุกอย่างนี่แหละ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Agent สี่สิบเจ็ด ตัวเดิม คนเดิม เออ นั่นแหละ นั่นแหละและตรงนี้มีสอง cover ครับ ต้องเล่นแบบ stealth ที่สุดนะ จะได้คะแนนเยอะนะ แถวนี้มีคนปะวะ โอ้โห แถวนี้มีคนไหม เต็มเลยครับ สุดยอดไปเลยนะ ไปเลยก็ไม่ถึงดิ ทุย โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาตรงนี้หรือเปล่า นี้แหละ อ๋อ checkpoint ครับ checkpoint ครับ checkpoint checkpoint เป็นตรงนี้ครับ เป็น cover ครับ อะไรแล้วเก็บหมดมานี่ก่อน อืม เออหักคอครับ หลับแล้ว มานี่หน่อยดำลงนี้เลยครับ จะได้ไม่เปลืองแต้มอย่างไรเหตุผล โอเคครับ เอามา cover ครับ กด E ครับเอาโอเคทำอย่างนั้นนะหลบนี้ก่อนครับเอาเอาไม่ใช่เออนั่นแหละ change cover ครับกิ้งไป change cover อีกรอบกิ้งไป โอเค สัตว์นกไป แม่มีแถวนี้ด้วยนะโอเคครับ ผ่านได้ด้วยดีครับพลิกล็อกครับสะดอกกรครับ เข้าไปเบย แฟด โอ้โหเมื่อกี้ค้างอะไรไม่รู้ครับโอเคครับกลับมาต่อแล้วครับ ใช่ไหม ไม่เข้าตรงๆอ่ะกด C ครับดูนะมันจะมีท่อเหลี่ยมๆนี้นะพอติดขี่ทุยโอเคครับอันนี้ครับเข้ามานี้ครับเดิน นะเดินอย่างนี้เลยนะเท่ไหมล่ะตกใจเลยดิเนี่ยพวกลุงเนี่ยพวกคาราบาวเนี่ยไม่รู้หรอก เบื่อแล้วคาราบาวอ่ะเข้าทางนี้ครับโอเค เก็บครับหลักฐาน คีย์การ์ดครับคีย์การ์ดก็ต้องเก็บครับ ปืนเก็บเสียงครับมันไม่ได้ครับฆ่าคนไม่มีปืนเก็บเสียง ไม่งั้นก็ไม่ใช่ agent เนี่ยครับตกใจเลยตกใจเลยก็ไม่ถึงดิ ทุย
Special, you want to see some titties, you gotta pay.
ตายไม่ได้แดกกูหรอก
Come on, man.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ อเป็นไง
Hank knows me. Hank always comps my entrance. Come on.
Now remember, when you get inside the Vixen Club, look toward the bar.
ไง ล่ะโอ้
'Cause Dom,
รู้ว่ามึง อ่ะที่ไม่แดกกู
he likes to be where the action is.
หรอก กูเนี่ย agent ก็จะ ตรงนี้นะเนี่ยคือเป้าหมายของผมคือลุงแก่ๆที่ยังไม่รู้นะเราก็รอเขานะครับ มึงจะคุยอะไรกันนักหนาวะลุงลุงด้วย เดี๋ยวลุงจะไปตีหลีนะ เดี๋ยวลุงชอบตีหลี เออแถวนี้ก็หลีก็เยอะเหมือนกันนะโอ้โห แปดแปดกูสิบสาม กูมาเล่นได้ไงวะเนี่ย เนี่ย กูเล่นปีเดียวโอ้ช่างแม่ง
Good to see you, buddy.
มีวิจารณญาณ
Head right on in.
มีวิจารณญาณก็พอนะครับ
Take a look.
เอาเอาเป้าหมายไปไหนแล้ว ลุงจะเดินวนทำแมวอะไรวะ ลุงไม่ได้แดกหรอก แม่งแม่ง โอ้ยลุง ลูดการ์ดครับ นี่ห้องกู โอเคครับมารอถ่ายหนังลุงตรงนี้เลย ลุงมันจะไม่เห็นเราหรอก จะมาตีหลีไอ้คนเมื่อกี้ล่ะ เอาหน้าลง เวลาผมยิงคนมีความสุขอะยิงได้ยิงดีนะยิงคนมีความทุกข์ยิงไม่ได้เลยครับ เอาเลยลงเชิญอ้ออ้อเต้นเต้นเอาเต้นไปเต้นเรื่อยๆเลยเสื้อในก็ไม่ใส่ ผมเกลียดกะหรี่ครับเป็นสิ่งที่เกลียดที่สุดเป็น skill เลยครับ สองนัดหลับครับเรียบร้อย ก็ขอโทษที่ยิงปืนนะครับมันก็ มันก็ช่วยได้เยอะแหละเพราะว่าได้ไม่ต้องมานั่งรัดคอทีละคนพอจะรัดคออีกคนโน้นอีกคนโน้นมันก็วิ่งไปหาตำรวจแล้วนั่นนะ ก็ต้องค่ายแนบเนียนที่สุดครับ เก็บ ตาย ตรงนี้ก็จะมีบุคคล คนหนึ่งนะ เอาไงเขาเหรอครับ
Hey, good to see you again, brother.
ไอ้กอนสีอะไรวะจับมือ อะไรให้กูหน่อยอะไรให้กูหน่อย กูละ หลับ หลับแล้ว
We've all heard the stories, right? You know, about the missing girls. I thought it was just a rumor, you know, just to
โอเค ครับขึ้นไปทาง
keep us down, make us seem more like, like we could just disappear off the face of the earth and no one would even care or notice, you know?
นี้นะ โอเคโอ เคถูกแล้วถูกแล้ว พลิกล็อกพลิกล็อก
Then, after Amber went missing, I just, I'm not so sure anymore.
เข้าแล้ว แม่ สุดยอดจริงๆนะตรงนี้ก็ cover ไปเรื่อยๆกด Z เปลี่ยน change cover ครับโอเค ไปเรื่อยๆเลยเอาไปเรื่อยๆก็ไม่ถึงดิโอ้ทะลึ่งว่ะกู
I didn't entertain his friends.
ไป เอาต่อเรื่อยๆครับ
I'd go into Hawaii.
Hey,
change cover ไปเรื่อยๆ
hey, look, you just gotta entertain his friends.
change cover ครับ
Don't let them think they own you.
ไม่มีอะไรน่าเล่นเลยลุงเนี่ย
Bother
We've all been there.
ลุงลุงอย่างเห็นอะไรหนกๆว่าผมจะทำให้ดูไว้ลุง
Don't ask twice.
ลุงเอานี่ไปแดกครับ สตาร์ทเลยดิลุง
Hawaii?
I'll be right back.
อ้อลุง
Don't you move.
ลุงสตาร์ทเลยครับสงสารลุงเหมือนกันนะ ก็วันหนึ่งห้องนี้ครับ เข้าไป โอ้โห เช็คเลยครับ
Yeah, it's Wade. I said
เออตรงนี้คืออะไรฉันไม่เข้าใจ เรื่อยๆ ไป ไม่ได้ checkpoint ครับ กด E ครับ jumping ขึ้นไปครับ เดินครับ เออทางนี้ กล้องลงจรปิดนะฮะกล้องวงจรปิดลงตอนหน้ามึงดิ นี่ก็จะเป็นศพที่พวกตำรวจมาหานะ
One of the number one occupations for young female students so they can uh,
ดำศพลงไปครับ เป็นผู้ หญิงโสเภณีขายตูด
uh, get to college.
ทุย
And, uh,
นั่นแหละดำไป
that's, that's
วัว
Yeah,
เฮ้ย
so is waitressing.
เฮ้ยลุงตกใจเลยวะล่ะ เฮ้ยอะไรกันน่ะเมื่อกี้มันยังไม่มีเลยอ่ะ
Whole area
ไม่มีเพราะอะไรน่ะเหรอ
The others are giving in a second
อีอ้วนมายืนอะไรแถวนี้ไม่ใช่เวลาไหม ไป ยังไม่ไป ไปดิ เออช่วยเพื่อนเขาทำงานหน่อยอ้วนเอ้ย เกิดมาทำไมวะโอ้ ดีแดกหรอกกูอะ กูนี่แหละเอเจนต์ ส่วนอีฟวยนี่นะเราจะทำไงกับมันล่ะครับ ลุงไปฆ่ามาครับ เอ้า ลุง ลุงทำงี้ไม่ได้นะเว้ย เอานี้ก็ได้ลุงครับลุงไปฆ่ามาครับ เอ้าลุง แม่ลุง แม่ลุงครับลุงนี่ฉลาดนะ ถ้าลุงมาผมก็ไปแล้วแหละลุงบ๊ายบายครับ เจอกันที่หน้าครับทุย ผมบ๊ายบายลุงครับไปแล้วลุง ลาก่อนครับลุงนี่ฉลาดจริงๆเลย ผมแล้วที่เป็นลุงนะครับไม่เป็นลุงทำไม่ได้เลยครับ แม่มันต้องอย่างนี้ครับลุง เปิดประตูแล้วดามออกไปครับ โอเคไปต่อเลยครับ โอเคครับลงนี้ครับ
Wait. Hey,
Don't worry ไอ้พ่อ
now. Involved?
เอา
Nothing. Not
ถูกได้ไงวะ
Oh, really?
ไม่ได้แดกกูหรอกกูเก็บมึงได้ <laughs> คิดจะเห็นกูแล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวกูเก็บทุกร้าย โอเค แม่คนอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย มานี้ครับก็กด E ไปครับ โอเคแล้วก็เข้าทางหน้าต่างนี้เลยอะ แวบ ก็เห็นลุงเอาลุงเอาลุงไปไหนวะ ลุงไปไหนวะ ข้างล่างนี่จะเป็น โรงอาหาร
Now it's
Wish I could say the same about you. <laughs>
<laughs> How long have you been waiting?
Huh?
อ่ะลุงมองตรงนั้นกันไป ไอ้ดีแดงกูหลอกลุง checkpoint ครับ
If, if there's just one tiny spark in there, all the sprinklers are gonna go off.
Excuse me. What are you doing here?
เออ
You're gonna have to go.
ลุง เอาลุงเอ้ยเหี้ยลุงลุงลุงอย่าลุง กูข้องใจอยู่นะลุง ไปก็ได้วะ
I need your help back here.
อย่าทำอะไรกันเลยลุง
Hello?
อย่า อย่าอย่าเอาเอาแค่น็อตเอาทีละนี่เต็มเลย ชิปเป่งละ เอ้ยโอเคนะหลังจาก ผ่านอุปสรรคไปได้ทั้งหลายอย่างนะฮะก็คือ มีคนโทรมาก็รับนะ ดูเกมด้วยนะรู้จักคุย โง่ ส่งไม่ได้เลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีคนแยกตัวกัน
Yeah. Yeah, no sign of Birdman yet. What? Yeah, look, look, what do you want from me? It's freaking New Year down here.
โอ้
What's up, man?
Yeah, yeah, I'll get back.
นี่มันที่เดิมนี่ ว่า
What's the rush, Baldy?
จำได้จำได้ ต้องมีการฆาตกรรมเกิดแถวนี้แน่เลย รอดู
Odd outfit to go jogging in.
ยังไงกูว่าแหละ เดี๋ยวคุณดูนะไม่เคี้ยมากครับ เดี๋ยวรอดูรอดูครับ รอดูให้ดีเลยนะ เดี๋ยวมันจะเดินเข้ามานะครับแล้วผมก็จะยิงกระสุนนะลุงนี่ไม่มีตั้งสามคนครับ เป็นไปไม่ได้นะที่เอเจนต์สี่เจ็ดเราจะพลาดสักคนนะฮะ ด้วยปืนลูกโม่ของผมนะเท่ปะล่ะ เออนั่นแหละเท่ก็เท่วะ รอรอเขาเดินมา งั้นก็ เสร็จกูละ หลับยาว เอ้าเอ้าทำไมมึงไม่ตายวะ ไม่ไม่ยอมตายนะลุงแม่งถึก โอ้ยสงสารลุงนะลุงออกไป เปลี่ยนชุดหน่อยนะจ๊ะชุดนายหล่อมาก อ๋อชอบชุดนายนะไปแล้ว งั้นนายก็หมดประโยชน์แถวนี้ละ เอาว่ะ แล้วผมก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมชึบ แม่เนียนว่ะ กินอะไรกันวะ นี่มึงรู้ตัวกันแล้วใช่ไหมเนี่ย มึงรู้ตัวกันแล้วเหรอเจอไปว่า
Sir, we're investigating the area.
เอาหน่าเดี๋ยวตำรวจก็ไม่รู้ว่ากูเป็นคนทำนะ ลุงมันหลบแถวนี้จะฆ่าลุงง่ายๆเลย ลุงอีกตัวก็อยู่ตรงนี้
Hey, what's going on? Sir, better clear out of here.
ตายห่าไปซะไม่สเตลแล้วกูก็ได้ไม่สเตลก็ได้ครับ
Come on, sir, better find somewhere else to take a stroll.
กูไม่สเตลแล้วก็ได้ครับ ไม่สเตลแล้วขี้เกียจแล้วครับ เนี่ยเล่นสดเลยเนี่ยเนี่ยยิงเงี้ยมึงยังไม่รู้อีกบัตรฟาวบอดี้ฟาวเจอไปที่ชิบหายแล้วครับ
Sir, better clear out of here.
นี่กันตะลุงเนี่ยลุงนี่แม่งก็เดินเท่เลยนะมึงเข้าซ่องแคบๆหน่อยก็ดีนะไอคิวง่ายๆตำรวจก็ยืนอยู่แถวนี้ด้วยเก็บเสียงก็ไม่มี โอ้ ตำรวจคนนึงอ่ะให้กูฆ่าเหอะ พี่พี่พี่ พี่มีทั้งสองคนอ่ะผมมีคนเดียวอ่ะ แบบนี้เลยดีวะ คิวแม่งเลยดีวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะโจ่งแจ้งเกินไปนะฮะ
Lock your door.
นะคิวเขาอย่างลับๆครับ คิวเขาอย่างลับๆโอ้โหแม่งเดินตามเป็นแถวเลยโอ้ นี่กูจะคิวยังไงวะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ รู้จักผมใช่ป่ะ เออผมเป็นเชฟอย่างนี้
Let's move it along, sir.
เอ็งกันรอจังเลย
Leave this to the professionals.
อะไรคุยเลยกูวะผมไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมึงสองคนแล้วเชฟกับใครก็ไม่รู้ อ๋อเชฟกับอีกลุงนึง ตำรวจแม่งก็ปิดล้อมไว้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ มึงเดินไปซ่องแคบๆหน่อยก็ดีนะ ซ่องแคบๆมีไหมฮะ แคบๆ หน่อย
Not him. Buddy, you better make yourself scarce right now.
ยืนเท่เลยมึง ไปเดินไป เดินไปดิเดิน ไปเดินโอ้มันก็เดินอยู่นี่ว่ะอุ้ย
Hey, get out of here, man. Things about to get messy.
หันหลังหันหลังให้กูหันหลังให้กูหันหลังดิ หันหลังดิโอ้ ไม่หันก็ได้วะ
Clear out. You're not safe here.
ไม่หันใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน ฆ่าคน ฆ่าคนที่ไม่เห็นเหตุการณ์ก่อน เฮ้ย ได้ไงวะ ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวบูล้างผลาญแลมโบ้ใช่ไหมได้กูจะเล่นแลมโบ้ด้วยแลมโบ้ก็มีนะ ยิงไหมล่ะ โอ้เห็นบานบานดอกเห็ดเลย มึงมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม มามึงก็ก็มาสิ อ่า อ่า จะเอามึงก็มาเอาไหนคนไหนวะ นะจัดหมด อ่า ตอบนะ เลิกจนหน่อยเลิกจนหน่อย ไหนไหนเอฟบีไอก็เปลี่ยน อ่ะเลิศเหรอฮะ ยิงจังเลย จังเลยยิงจังเลยยิงจังเลย นี่ก็หลบจังเลยนี่ก็หลบจังเลย เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูขอโทษกูขอโทษ ไม่นะไอสันมึงอย่านะไอสันไอสันนะ อืมไอสันนะฮะกูไม่เอเจนต์แล้วกูแลมโบ้แล้ว มา กูแลมโบ้แล้วมึงมาดิ เอเจนต์อย่างเดียวแล้วนะกูนี่อุ้ย ไอสันอยู่ไหนไอสัน กูนี่แหละไอสัน ไอสันไหนมึงอยู่ไหนกัน มึงหนีใช่ไหมมึงหนีใช่ไหมโอเคครับตายโอ้ยโง่โง่ยิงไม่มาเลย ไหนก็ SUPER บอลเลอร์ หนึ่งหนอ สองหนอ ไอสันหันไปยิงไปหนึ่งหนอ หันมาสองหนอ อีกตัวนึงครับ หลับไปนะ เรียบร้อยนัดเดียวจอด เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กลับบ้านนอนได้ครับ ไปแล้วครับก็ลาไปก่อนยังไม่ลาดีกว่าไปต่อไปก่อนไปก่อนออกเลยครับ แหม นี่มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ลุงลุงมาทำอะไรแถวนี้ไอ้ ไอ้เบอร์ดี้อยู่เปล่าวะ เบอร์ดี้ไม่อยู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไง โอเค ได้ professional ด้วยขนาดแม่งบูอย่างเงี้ย สกอร์เก่าผมได้แสนห้านะ อันนี้ได้แสนเดียวเอง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ